ลิน
รั้วบ้านแม่เป็นรั้วของอะไรของไทยรัฐเหรอ
ไม่รู้กันครับ
กังวลนะในเรื่องกับความปลอดภัยหลังจากที่ผู้ต้องหาได้รับการประกันตัวณตอนเนี้ย ตัวแม่เองพยานต่างๆเองเนี่ยยังรู้สึกมีความกังวลในเรื่องของความปลอดภัยไหมคะ
เพราะว่าทนายท่านมาแสวงหาคน
ปลาส้ม
คือจริงๆขั้นตอนมันจะใช้ก็ตอนไหนตอนนั่นแหละ ขึ้นศาลจริงๆอัยการเขาเก่ง
ค่ะ
อย่างนี้ยักษ์เป็นอัยการเขาก็ปรึกษาอัยการทุกเรื่องเลย นะครับคือจริงเราถ้าเราจะไปเป็นเข้าเป็นโจทก์ร่วมสภา จริงใช้สภาก็ได้สภาก็จะตั้งทนายมาไม่ต้องเสียอะไร ใช้สภาก็ได้
ค่ะ
ถ้าหากว่าเราระบุหรือถ้าเราประสงค์เองก็หาคนที่
มาแวะนี่เราจะไปจังหวัดต่อใช่ไหม
ครับ พอดีผมวิ่งไปมีงานคดีผมทำคดีปปชให้พวกเป็นข้าราชการนั่นแหละ
ค่ะ
เลยแวะมาทำบุญ
หนักยาว
คนนั้นคนนี้บาปทำบุญระหว่างทางมันไม่ได้เรื่องอะไรนะครับคือพวกผมว่าโอเคสงสารตัวเด็กนะครับ นั่นแหละเดี๋ยวฝากทำบุญ ใช่ไหมฮะมันอยู่นี่ก็คือเนี่ยก็ฝากดูแลคุณแม่เขาหน่อย
ได้ได้ครับ
ผู้สื่อข่าวเรารู้ดีใครคุ้มครองบอกผู้สื่อข่าวเลยใครมาคุกคามข่มขู่ ใช่ไหม
ค่ะ
คือแวะเยี่ยมเยียนจริงๆมีผู้ใหญ่ทักผมมาฝากถาม ว่าแม่ชมพู่ว่าเอ๊ะมันมีอะไรกันไหม คือเราก็เกรงนะฮะว่าเราอยู่การเมืองถูกไหมฮะอะไรที่ช่วยชาวบ้านได้ร้อยเอ็ดไม่ใช่ร้อยเอ็ด อำเภอโพนทอง ร้อยเอ็ดนั่นแหละ
คือเรามาเนี่ยมันไม่ได้มีนัยยะอะไรใช่ไหมเพราะว่าอย่างที่เราทราบวันนี้คือทนายก็เคยยื่นฟ้องทนายตั้มมาเหมือนกัน
ไม่คือไม่มีนัยยะอะไรคือตั้มเนี่ยจริงผมมีคตินิดนึงถามว่าในการใช้กฎหมายผมพูดเนี่ยไม่ อย่าไปจ้างค่าทนายนะไปทำบุญนะให้เด็กนะ
ทนายฟรีค่ะทนายฟรี
ดีแล้วครับคือไม่เป็นไรมากหรอกครับถ้ามีอะไรที่มันติดขัดก็บอกผมได้
ค่ะ
คือผมก็จะมาเป็นอะไรคือถามว่าเราช่วยกัน
แค่เติมน้ำมันไปค่ะ ทนายฟรี
ครับดีแล้วเลยครับ ถ้ามีอะไรติดขัดที่ว่ามันแต่ถ้าหากว่าคุณแม่เนี่ย เกรงว่าไม่ได้ความปลอดภัยกฎหมายคุ้มครองพยานมันมี
ค่ะ
บอกอัยการแต่ถ้าพฤติการไม่มีอัยการก็ไม่ต้องทำอะไร
หลายท่านเดินทางมาที่นี่รวมไปถึงยังมีคนดังอย่างพี่อุ๊บมาอีกอะไรอย่างเงี้ยอยากจะถามแม่ว่าในคนที่เดินทางมาที่บ้านแม่ในวันเนี้ย เป็นทีมทนายที่แม่จะใช้ในการต่อสู้คดีหรือเปล่าคะ
ยังไม่ใช่ค่ะยังไม่ใช่แต่ก็ฝากขอบคุณทุกคนที่มาวันนี้ด้วยค่ะขอบคุณทุกคน
ลิน
รั้วบ้านแม่เป็นรั้วของอะไรของไทยรัฐเหรอ
ไม่รู้กันครับ
กังวลนะในเรื่องกับความปลอดภัยหลังจากที่ผู้ต้องหาได้รับการประกันตัวณตอนเนี้ย ตัวแม่เองพยานต่างๆเองเนี่ยยังรู้สึกมีความกังวลในเรื่องของความปลอดภัยไหมคะ
เพราะว่าทนายท่านมาแสวงหาคน
ปลาส้ม
คือจริงๆขั้นตอนมันจะใช้ก็ตอนไหนตอนนั่นแหละ ขึ้นศาลจริงๆอัยการเขาเก่ง
ค่ะ
อย่างนี้ยักษ์เป็นอัยการเขาก็ปรึกษาอัยการทุกเรื่องเลย นะครับคือจริงเราถ้าเราจะไปเป็นเข้าเป็นโจทก์ร่วมสภา